ทุกคนครับ คือ ตอนนี้ มังกรตัวละ 1,200 ล้านผมโดนไอชาร์คขโมยไปแล้วครับ มันเอาคลิปไปลงด้วยใน TikTok คลิปนี้เลย
มาวันนี้ได้ข่าวว่าไอเซียนมีมังกรตัวละ 2,000 ล้านนะครับคือวันนี้ผมจะวางแผนขโมยมันนะทุกคนโอ้ยรถทัวร์ติ่งมันมาหากูแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยมึงฟังกูนะครับมันเป็นเกม map ขโมยนะถ้าสมมติว่าผมขโมยมันได้ใครอยากได้รอดูท้ายคลิปผมจะวางแผนบอกมันว่าจะฝากตัวในบ้านเอามา reverse นะทุกคนเฮ้ยกูบอกกันได้ยังไงมันก็เชื่อเดี๋ยวกูขอเข้าดิแป๊บคือตอนเนี้ยตัวในบ้านกูมันมีตัวฉลามแล้วก็ตัวบ้านอยู่ไอ้กูจะเอาไป reverse มึงเข้าเซิร์ฟกูมาหน่อยป่ะเฮ้ยมึงจะเรียกกูไหมเนี่ย
ได้เพื่อนมึงจะฝากกูเหรอมึงจะฝากกูใช่ปะ
มึง ดูบอก เฮ้ยมึงอย่าขิวดิไม่กูขอฝากหน่อย
ไม่ เออก็กูจะรับฝากไงเมื่อกี้กูกำลังยืนเหยียบตังจากมังกรตัวละ 1.2 พันล้านต่อวิอยู่เลยมาเพื่อนเดี๋ยวเรารับฝากตัว
ดูดิมันโม้จะไหนเดี๋ยวมันโม้อะไรนักหนาของมันวะเอาไงไอเจนมันรีบเข้ามาดิกูจะ reverse ตังกูครบละไอเซียนเลยเนี่ย
ไอตัวฉลามใช่ปะตัวฉลามใช่ปะ
เฮ้ยกูอยู่ดีกูบักเข้าบ้านมันเฉยมันเปิดบ้านกูให้กูหน่อยดิเพื่อน
ไม่แล้วมึงจะให้ตัวฉลามไหมเนี่ย
เอาไปดิหยิบไปก่อนเอาเปิดบ้านให้กูก่อนเออเปิดละ
ไอ้เพื่อนเอาฉลามชั้นบนใช่ไหมฉลามทีละโลดอนใช่ไหม
ไอเซียนไอเซียนไอเซียน กูไปแล้วไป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  โอ้ยนี่มันได้ง่ายขนาดนี้ได้เหรอวะใครอยากได้มังกรตัวนี้นะครับกูให้ฟรีกูให้ฟรีบอกก่อนนะหายากมากโอ้โหอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจไว้เพราะมันมีร้องไห้อะมันมีร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
คือมันเอาตัวมาล่อผมมาพอผมเข้าเซิร์ฟไปมันขโมยผมแล้วมันก็กดบล็อกผมเลยอะตอนนี้มังกรที่ผมซื้อมาแม่งหายไปแล้วอะอยู่ที่รหัสมันอะ ไอ้เหี้ยมันเอาคลิปไปลงอะ มังกรตัวโคตรแพงอะมันเอาไปอะทุกคน แล้วดูดิตัวในบ้านผมตอนนี้เหลือแค่เนี้ยครับผมก็เลยคิดอะไรดีๆออกนะวันนี้จะไปเอามังกรคืนนะครับภารกิจเอามังกรคืนแต่ว่าผมต้องมีตัวช่วยนะครับก็คือเพื่อนรักผมก็อตซิล ที่ผมคิดไว้ก็น่าจะเป็นแบบว่าผมจะให้ตัวทั้งบ้านนี้กับไอ้ชาร์กนะเดี๋ยวจะโทรไปให้ข้อเสนอมันแล้วก็แต่ผมคิดไว้ว่ามันน่าจะไม่สนใจเพราะว่ามังกรโคตรแพงใช่ มังกรมันแพงมากมันน่าจะแบบไม่สนใจผมก็เลยบอกว่าผมก็น่าจะบอกไปอีกว่า เดี๋ยวผมเพิ่มตังค์ให้มันอย่างนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องไปขอความช่วยเหลือจากก๊อตก่อน เดี๋ยวขอโทรหาก๊อตก่อนเลยนะ มา ก็คือผมจะให้ก๊อตมาช่วยทุกคนแบบว่า ผมจะเอาตัวให้ชาร์กให้มันมาขนทีละตัวแล้วผมค่อยโอนตังค์ให้นะจังหวะที่มันเข้ามาเพื่อที่จะขนตัวแล้วเอาตังค์แล้วแลกกับมังกรเนี่ยผมจะให้ก๊อตเนี่ยเอามังกรหยิบมังกรคืนมาแล้วก็ให้แล้วผมก็จะกดบล็อกไอ้ชาร์กนะครับแล้วเราก็จะได้มังกรคืนแผนมีประมาณนี้เดี๋ยวขอโทรหาก๊อตเลย ไม่รู้ไอ้ก๊อตทำอะไรอยู่ตอนเนี้ยแม่งมันเอามังกรผมไปเว้ย โทรหาก๊อตก่อน โอ้ยก๊อตไม่รับโอ้ยไอ้ก๊อตไม่รับ เฮ้ยก๊อตมันทำอะไรอยู่วะมันไม่รับสายผมเมื่อกี้ โอ้ยเฮ้ย
มึงโทรมาครับมึงมาหรือว่าไงเพื่อน
ฮัลโหลเพื่อนทำอะไรอยู่หรอ
นั่งเล่นและเล่น map ขโมยอยู่เนี่ย
โอ้ยเฮ้ยมึงเห็นคลิปมันไหมที่มันลงอะไอ้ชาร์กอะ
กูเห็นแล้วเนี่ยกูก็สงสารมึงอะมึงโดนมังกรมาขนาดนั้นอะ
ไอ้เหี้ยมันขโมยมังกร
เฮียมันขโมยมังกรกูอะเพื่อนวันนั้นที่มึงอยู่กับกูมึงจำได้ไหมมันเอาตัวมาล่อพอกูเข้าไปมันกดบล็อกกูเลยอะ
กูจำได้มันเคยทำแบบกูแล้วด้วยกูก็เข้าใจความรู้สึกมึงอยู่นะเพื่อน
ไม่มึงมาช่วยกูได้ไหมเพื่อนกูคิดอะไรดีๆออกอะจะเอามังกรคืนอะเพื่อนแต่กูก็ต้องยอมไอ้ชาร์กอะ
ได้ได้มึงมีแผนไหมล่ะ
มีแผนเพื่อนเข้าดีดมาได้มันเดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง
ได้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 เพื่อนได้เพื่อนโอเคโอเคโอเค
ได้เพื่อนเข้าดีดมาเข้าดีดมา
ติดเนาะติดเนาะติดเนาะโอเคโอเค
มาทุกคนเดี๋ยวไปคุยกับก๊อตในนี้ก่อนนะ ฮัลโหลก๊อตเพื่อน
ว่าไงเพื่อนฮัลโหลมาแล้ว
ก็คือมันเอามังกรกูไปใช่ป่ะ กูอยากได้มังกรกูคืนอ่ะกูมีแผนแบบว่าแต่ว่ากูคือแผนกูยังไงมันก็ต้องเสียเพิ่มกว่าเดิมอะแต่กูแค่อยากได้มังกรคืนไว้กูจะเอาไว้ทำคลิป
แล้วยังไงต่อ
ก็คือตัวกูในบ้านตอนเนี้ยกูมีตัวเกลือมันก็แพงอยู่อะตัวเกลือแล้วก็ตัว67ตัวบ้านตัวโถส้วมแล้วก็ลอสอันนี้ก็600กว่า
โอเค อืม
M ต่อวิอะแล้วก็ตัวผสมคือกูจะให้มันทั้งบ้านแล้วกูก็แต่กูว่ามันน่าจะไม่เอามึงคิดว่ามันเอาไหมถ้ากูให้ทั้งบ้านอะก็แลกกับมังกรอะ
โอ้มันไม่เอาโลกมึงต้องแบบเพิ่มตังค์ไปให้มันหรือเปล่าไอเนี่ยมันหิวด้วย
เออนั่นแหละกูจะเพิ่มตังค์ให้มันอ่ะ ก็คือเดี๋ยวถ้าสมมติว่ามันสนใจอ่ะเรากูก็จะให้มันเข้าเซิร์ฟมาใช่ไหมให้มันมาหยิบตัวแล้วกูค่อยโอนตังค์พอจังหวะที่มันหยิบตัวกูอ่ะมึงเอาร่างโคลนปล่อยในบ้านมันอ่ะแล้วก็
อย่างนี้มันเอาแน่ อืม
กดขโมยเดี๋ยวกูจะกดบล็อกมันมึงช่วยกูได้ไหมเพื่อนกูอยากได้มังกรกูคืนจริง
ได้เพื่อนได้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 
ๆโอเคโอเคงั้นมึงเข้าเซิร์ฟกูมาเลยมึงเข้าเซิร์ฟกูมาเลยเดี๋ยวกูจะโทรหาไอ้ชาร์กละ
ได้ได้เลยได้เลย งานไวนะ
เข้าเซิร์ฟกูมาเลยเพื่อน
โอเคโอเคโอเค
แม่ง มาทุกคนเดี๋ยวผมจะโทรหาไอ้ชาร์กนะเพื่อที่จะเอามังกรคืนนะไอ้ก้อนมึงยืน AFK ไว้เลยนะเพื่อน
เออได้ได้กูยืน AFK อยู่กูยืน AFK อยู่เดี๋ยวกูรอในบ้านมันเลยกูรอในบ้านมันเลยเนี่ย
แม่ง กูไม่รู้ว่ามันทำอะไรอยู่อ่ะคือกูยอมแลกทุกอย่างเพื่อมังกรคืนอ่ะเมื่อกี้แม่งไม่รับสายกูโทรไปสองสามสายอ่ะ
ฮัลโหลครับ
มันรับเอ้ยฮัลโหลเพื่อน
ว่า
โอ้นายเอามังกรคืนเราได้ไหมเพื่อนคือเราขอเพื่อนได้ไหม เพื่อน
มึงเป็นอะไรเนี่ยครับ
โอ้มึงเอามังกรกูไปมึงยังถามอีกเหรอ
เอาก็มึงเสียเหลี่ยมกูเองมึงให้กูทำยังไงล่ะมันก็เล่นตามเกมอ่ะครับ
โอ้เพื่อนกูซื้อมาแพงเลยนะเว้ยหกใบเทาเลยนะกูซื้อมา
โอ้ ย
โอ้
เสร็จกูอะเสร็จกูแค่นั้นแหละ
โอ้เพื่อนกูขอคืนได้ไหมเพื่อน
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับมึงโทรมาแค่นี้เนี่ยนะคือเสียเวลาชีวิตกูจริงๆเลยเว้ย
โอ้ ไม่ คือกูอยากได้คืนเอางี้มึงเดี๋ยวกูเปิดกล้องให้ดูคือกูมีตัวในบ้านมาเสนออะแป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึงเพื่อนโอ้ยกูอยากได้มังกรคืออย่าเพิ่งวางนะเพื่อนกูขอร้องกูขอร้องกูขอร้อง
ไปแค่นั้นแหละ
แป๊บนึงเพื่อนอย่าเป็นโอ้โหไอ้ให้มันวาง โอ้ยก็มันวางสายกู
โอ้ยเอ้ยมันมึงต้องเสนอเงินมาให้มันด้วยเพื่อน
กูกำลังจะเดินขึ้นไปชั้นบนมันวางก่อนอ่ะเดี๋ยวกูโทรไปอีกรอบนึงก่อน เฮ้ยฮัลโหลเพื่อนฮัลโหลเพื่อนฮัลโหลเพื่อน
ยากกู บวก
ฮัลโหลเพื่อนนี่คือกูขอมังกรคืนแต่ว่ากูมีตัวทั้งบ้านมึงเอาตัวทั้งบ้านกูไปได้หมดเลยมีเกลือมี67มีตัว
กี่วิกี่วิกูขอดูก่อนกี่วิ
นี่ตัวเกลือ 300M ต่อวิเพื่อนแล้วก็ตัวโรส67 180M ต่อวิตัวบ้าน150M ต่อวิตัวโถส้วม 180M แล้วก็ตัวโรสอันนี้600กว่า M ต่อวิเพื่อนแล้วก็ตัวผสม 161 164แล้วก็ตัวโรส6โรส 67ก็
กูไม่คุ้มกูไม่คุ้มกูไม่คุ้ม
ไม่เอาไม่มึงเอาไปทำบ้านแล้วกูเพิ่มเงินให้อีก3 ถึง 5ใบเทาได้ไหมเพื่อน
อุ้ยได้
โอ้โหแต่กูขอมังกรคืนตัวเดียวเพื่อน
ลั่นก่อนได้ไหมลั่นก่อนได้ไหม
อะไรนะเพื่อน
ลั่นก่อนได้ไหมล่ะ
เพื่อนเข้ามาหยิบตัวได้ไหมล่ะเพื่อนเข้ามาหยิบตัวเดี๋ยวถ้าเพื่อนหยิบหมดปุ๊บเดี๋ยวกูลั่นเลย กูไม่บิดแน่นอนเพราะมังกรมันก็อยู่ที่มึงอ่ะ
นี่หรอคนดูมันจะบิดกูเปล่าวะ
ไม่บิดมึงก็ล็อกบ้านไว้เลยมึงหยิบตัวไปหมดก่อนเลยแล้วเดี๋ยวกูโอนให้มึงเลย แล้วมึงก็เอามังกรคืนกูโอเคไหมล่ะเพราะว่าตอนนี้กูทำอะไรไม่ได้มึงถือไพ่ไว้เหนือกว่า
ไอ้เหี้ยมันจะเรียกกูเปล่าวะ
ไม่เหลี่ยมเพื่อนไม่เหลี่ยมเราขอคืนได้ไหมมังกรอ่ะไม่กูเพิ่มตังค์ให้5ใบเทาเลยอ่ะเพื่อนมังกรกูซื้อมา6ใบเทา ไม่แต่กูจะเอามังกรมาทำคลิปเพื่อนมันหายาก
โอเคโอเคโอเค
เพื่อนเข้าดิสมาคุยกับกูก่อนได้ไหมเฮียมึงเอาไปอ่ะ
ได้ อย่าบิดนะ
ได้เพื่อนเจอกันในดิสนะ
กูสายยอมปักมานะ
เออได้เพื่อนเจอกันในดิสนะ
คือตอนนี้ไอ้ชาร์กมันโอเคแล้วนะครับคือไอเซียนมันไปล่อมไอชาร์กมาได้แล้วนะเดี๋ยวผมเนี่ยไปขโมยมังกรแล้วกูก็บิดดูเยี่ยงหวานเจี๊ยบ เดี๋ยวรอไอชาร์กมาก่อนนะเดี๋ยวมา
ไอ้ก้อนมันมาไอ้ก้อนมันมาไอ้ก้อนมันมา ไอ้ก้อนเตรียมนะ
หลบเพื่อนหลบเพื่อนมาละ
ฮัลโหลเพื่อนแป๊บนึงรอไอ้ก้อนก่อนได้ไหมกูอยากให้ก้อนมาเป็นตัวกลางอะเดี๋ยวมึงบิดกูอะ
เฮ้ย โหลมาเดี๋ยวกูเป็นพยานให้เดี๋ยวกูเป็นพยานให้กูเป็นพยานให้เพื่อน
เพื่อนเราขอมังกรเราขอมังกรคืนเพื่อนเดี๋ยวเราเพิ่มเงินให้5
มีจริงเขาทักกูมา
6 5ใบเทาก็ได้
มึงเห
5ใบเทาก็ได้
มือนปากมึงสั่นอะปากมึงสั่นมึงจะร้องไห้เหรอหรือยังไงฮะ
มันอยากได้จริงมันอยากได้จริงเพื่อนมันอยากได้จริง
ไอ้เหี้ยกูเสียใจจริงไม่ โอ้ยเหี้ยมังกรกู
มันทักมาหากูทั้งวันอ่ะไปเอาคืนให้กูหน่อยได้ไหมก๊อตเพื่อนไปเอาคืนให้กูหน่อย
ดูมึงขโมยกูดิ
เฮ้ยเปิดบ้านดิเปิดบ้านดิกูขอเข้าบ้านก่อนดิ
ได้ก๊อต
ล็อกบ้านก่อนที่บ้านกูดู
ล็อกซื้อไม่มีใครเอาของมึงหรอกเพื่อน
เราไม่เอาเพื่อนโอ้โหไอ้เหี้ยมังกรอ่ะ โอ้ดูคุณดูมังกรผมคุณดูมังกรผมดิโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งมีอยู่ตัวเดียวในบ้านด้วย 1,200 ล้านต่อวิอ่ะ
ตามจริงมันเป็นแมปขโมยมึงให้กูทำยังไงล่ะมึงก็เอามา
อันนี้ยังไงเนี่ยมึง
มึงก็เอามา
อันนี้ยังไงเนี่ยมึงให้มันขนตัวก่อนใช่ไหมถึงจะได้มังกรคืนถูกไหม
ไอ้ก๊อตมึงเป็นตัวการนะมึงเป็นทนายนะ
ใช่ เพื่อน
เออ
ใช่
ถ้าอยากขึ้นศาลนะกูบอกก่อน
เราเปิดบ้านแล้วเพื่อนขึ้นไปย้ายก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวเราโอนตังไปถ้าย้ายหมดอ่ะฮะเพื่อนจะเอาเท่าไหร่อ่ะ5ใบเทาเลยหรอ
ใช่ลั่นเลยครับ
โอ้ไอ้เหี้ยมันแพงกว่ามังกรที่กูซื้อนี่อีกนะ
เอามึงโง่เองเอามึงโง่เองกูทำไงได้ล่ะ ขออนุญาตโยกนะครับขออนุญาตโยกนะครับ
โอ้มันเอาตัว 600กว่า M ต่อวิไปก่อนเลยอ่ะ
กูมันเอาเราไปกูเอาตัวเพลงก่อนเลยอ่ะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
มันเอากี่ตัวเนี่ยมันเอากี่ตัวเนี่ย
ไม่เพื่อน
หมดบ้านครับหมดบ้านตกกันแล้ว
ไม่มึงย้ายแล้วกูขอเข้าไปเอามังกรมาคืนไว้ที่บ้านก่อนไม่ได้หรอ
ไม่ได้ครับลั่นก่อนครับตัวมึงไม่คุ้มเว้ย
โอ้ยเหี้ยกาลามะ
ต่อให้กูได้ตัวมึงหมดบ้านกูก็ไม่คุ้มเว้ยกูบอก
กามะ
ไอ้เหี้ยดูมันเอาดิ
แค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ย
ดูมันเอาดิดูมันเอาดิ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไม่เอาสักครึ่งนึงก่อนได้ไหมแล้วเอามังกรไปเลยได้ไหม
ไม่ครับไม่ได้ครับไอ้เหี้ยครึ่งหนึ่งมันยังไม่ครึ่งของมังกรกูเลยครับกูแค่นั้นแหละ
โอ้โหพูดแรงไป
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
อยากได้นะ
โอ้เพื่อนเราขอมังกรเรา
อยากได้ดิอยากได้ดิเอางี้
ขอมังกรคืนก่อนได้ไหมเพื่อน
ดู มึงเข้ามาดูมึงเข้ามาดูมึงเข้ามาดูกูให้ดูแค่กำแพงกระจกหน้าต่าง
ได้เพื่อน ได้เพื่อนเปิดดิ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 
ไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิดเปิดกูโดนเปิดกูโดน
โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
มันกลัวมันกลัวมันกลัว
โอ้เพื่อนโอ้ไม่มึงมีความสุขมากหรอมึงขโมยกูอะไม่กูซื้อมานะเว้ย
อยากได้ล่ะ การหน่อยครับ เอ้าก็เล่นตามเกมมา
โอ้เอาเพื่อนรีบย้ายเลยอย่างนั้นน่ะไม่
มึงรีบขนดิมึงไปรีบขนดิเออมึงไปรีบขนดิ
กูจะเอามังกรไปทำคลิปมึงเร็วๆดิ
เออ
กูขนแป๊บกูขนแป๊บกูไม่ใช่ ได้มังกรฟรีได้ตัวฟรีด้วย
ไม่มึงห้ามบิดนะมึงห้ามบิดนะกูเป็นคนกลางนะ
ไม่
กูเอากูต่อคือกูอัดคลิปด้วยถ้ามึงบิดกูไอ้นี่เลยนะกูประจานนะ ก๊อตกูต่อคือกูอัดคลิปด้วยถ้ามึงบิดกูไอ้นี่เลยนะกูประจานนะ ก๊อต
เพื่อนกูได้แล้วเพื่อนกูได้แล้วกูได้แล้ว
เฮ้ย
เพื่อนกูได้แล้วเพื่อนกูได้แล้วกูได้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
กูได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวยก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวยก่อนกูได้สวย สวยสวยสวยเพื่อนสวยเพื่อนกูได้
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
สวยก๊อต
เฮ้ย
สวยก๊อตกูบอกเลยสวยไอ้ก๊อตได้มาก๊อตได้มา
สวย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 เพื่อนกูได้
ไอ้ก๊อตได้มา เฮ้ย
กูได้แล้ว
เฮ้ย
สวยก๊อต
เฮ้ย
สวยก๊อตกูขอเพื่อนกูขอสวยก๊อตสวยก๊อตสวยก๊อต
โอเคโอเคโอเคเพื่อนโอเคเพื่อนโอเคเพื่อนเอาเลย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 เพื่อน เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวกูมานะมีธุระ เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวกูมานะ
เอาก๊อตไปไหนอ่ะ โอ้ไอ้ช้างมันปิดหูไอ้เหี้ยเอ้า โอ้ไอ้เฮ้ย
คืออะไรหรอครับคืออะไรหรอครับเอามังกรกูเหรอครับ
เฮ้ยมันเอามังกรไปแล้วมันออกเลยโอ้
คืออะไรหรอครับ
โอ้ไอ้เหี้ยไม่คือโอ้กูเตรียมมันโคตรดีไอ้ช้าง โอ้ไอ้เหี้ย กูให้มันมาช่วยมันเอามังกรกูอะแล้วโอ้ไอ้เหี้ยมันได้มังกรไปปุ๊บกูกำลังจะไปหยิบมันกดออกอ่ะเพื่อนมันปิดหูไปแล้วอ่ะ
กูนะเพื่อนกูพูดตรงเลยจะเอามังกรกูสุดท้ายเครื่องก้อนได้ใช่หรอ
เออเพื่อนโอ้โหไอ้เหี้ยเออ โอ้ทำไมมันมีแต่คนเหลี่ยมอ่ะไอ้เหี้ยมังกรกูซื้อมานะเว้ย
จอดอันนี้กูไม่เกี่ยวนะกูไปคุยกับมันเองนะกูไปแล้วถ้างั้นนะเสียเวลาชีวิตกูมังกรกูก็ไม่ได้
โอ้
เหี้ยเลยตอนนี้เสียเวลามาก
เฮ้ยเพื่อนงั้นกูขอเกลือคืนได้ไหม
ไปเถอะไปไกลดิไอ้เหี้ยมังกรกูอดได้ละมึงไปไกลกูเลย
โอ้คนดูไอ้เหี้ยแม่งเอาตัวผมไปหมดเลยอ่ะแม่ง คือตัวแต่ละตัวแม่ง คือผมก็โดนไอ้ชาร์กเอาเกลืออะไรพวกนี้ไปแล้วผมกะจะได้มังกรคืนอ่ะแบบให้ผมกดบล็อกไปแล้วอ่ะ
Artlist.io.
แม่งมันบิดผมเฉยเลยก็ถ้าใครเห็นคลิปนี้ก็ เดี๋ยวผมโทรไปขอโทรไปเอาคืนก่อนนะใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็เวลาก็ stream ฝากไปเม้นบอกมันหน่อยนะครับว่าเอามังกรคืนให้ผมหน่อยนะคือตอนแรกเตรียมกันโคตรดีอะสุดท้ายมาทำกันอย่างเงี้ย เดี๋ยวขอโทรไปเอามังกรคืนเลย โอ้รู้มันทำตัวดิ มันจะรับกูไหมเนี่ยไอ้ช้าก็ปิดหูไปแล้วแม่งไอ้นั่นได้เสียมังกรแต่ได้เกลือกูไปอีกอู้
Music licensing reimagined.
ฮัลโหล
ไม่คอมกูดับเพื่อนคอมกูดับ
เฮ้ยกูไม่ตลกมึงเอามังกรกูมาตอนแรกเตรียมกันว่ายังไง
ไม่คือเดี๋ยวโอนไปคืนเพื่อนแต่ไฟกูดับจริงไอ้
ไม่ ดับอะไรมึงดับอะไรมึงมังกรกูตัวละ6,000เนอะโหล
เอ้ย อะไรนะเฮ้ย
มังกรกูตัวละ6ไปเท้าเอามา
เน็ตกูเน็ต
เอาคืนมาโอ้ไอ้เหี้ยแม่งวางโอ้มึงดูมันทำดิ